ว้าวน้องเด็กใหม่คนนี้มันแจ่มดีเหมือนกันเลย รบกวนช่วยเก็บปากกาตรงนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
อุ๊ปส์ พอดีมันตกเข้าไปใต้โต๊ะแล้วอะช่วยคลานเข้าไปเก็บให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โห เด็ดอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
นี่ค่ะ ไม่ต้องขอบคุณหรอกนะคะท่านประธาน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ช่วยเก็บข้าวของของเธอไปด้วยฉันไล่เธอออก
แต่เราเพิ่งจะเล่นเกมด้วยกันเองนะคะท่านประธาน จะไล่ฉันออกแล้วเหรอคะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่จะพูดบ้าอะไรของเธอเนี่ยรีบกลับมาเลยนะนี่
อาหารที่นี่อร่อยจังเลยนะครับว่าไหม ขอบคุณคุณเบย์มากเลยนะครับที่อุตส่าห์หาเวลามานั่งคุยเป็นเพื่อนแก้เหงาให้กับคนโสดอย่างผมเนี่ย
ด้วยความยินดีครับคุณตั้ม
อ้าวกี้มาแล้วเหรอ นี่พี่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามาสายเนี่ย
ขอโทษทีค่ะพี่ตั้ม พอดีว่ารถมันติดอะไรมาสาย
คุณตั้มครับอันนี้ น้องสาวคุณตั้มเหรอครับ
ใช่ครับเออกี้ นี่พี่อยากแนะนำให้รู้จักว่าที่ประธานคนใหม่ของ BSC Corporation เขาชื่อ
คุณเบใช่ไหมคะ
เอ้ย ใช่เอานี่รู้จักกันอยู่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ พอดีว่าเมื่อเช้าเนี่ยเราแนะนำตัวกันแล้ว คุณเบทำปากกาตก กี้ก็เลยเก็บให้อะค่ะ
อืม
อ๋อ ใช่ครับ
งั้นก็ดีเลยครับ กี้เนี่ยจะมาฝึกงานกับเรานะครับผมอยากให้เขาได้ฝึกกับคนที่เก่งที่สุด เขาจะได้รู้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเขาทำงานกันยังไง
อ๋อเนื่องในโอกาสอะไรล่ะครับ
อะไรกันคุณเบย์ วันนี้วันเกิดคุณเบย์ไม่ใช่เหรอครับนี่จะบอกนะครับว่าทำงานจนลืมวันเกิดเลยเนี่ย
อ้าว ลืมวันเกิดตัวเองเหรอคะคุณเบ สุขสันต์วันเกิดนะคะ
อ๋อใช่ครับวันนี้วันเกิดผมเองครับสงสัยผมคงยุ่งกับงานไปหน่อยครับจนลืมวันเกิดเลยครับคุณตั้ม
ทีหลังเนี่ยวันสำคัญแบบนี้ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับ เดี๋ยวยังไง ผมขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะครับ
ได้เลยครับตามสบายเลยครับคุณตั้ม นี่ทำไมคุณไม่บอกตั้งแต่แรกว่าคุณเป็นน้องคุณตั้ม
ท่านประธานคะ คิดว่าเมื่อเช้าเนี่ยฉันไม่ชอบเหรอคะ
แต่ว่า
แต่ว่าอะไรเหรอคะ
มันแย่มากเลยอะสิ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พอดีว่าฉันชอบผู้ชายที่ประสบความสำเร็จอะค่ะ <laughs> สเปคฉันเลยนะคะ แล้วก็
แล้วก็อะไร
พร้อมที่จะช่วยเหลือในทุกๆด้านยังไงล่ะคะ อุ๊ย เอาเป็นว่าหายกันแล้วนะคะคุณเบ
ครับ
คุณเบคะ เก็บเสร็จหรือยังคะ
เอ้า คุณเบไปมุดทำอะไรใต้โต๊ะครับ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับคือผมไปเก็บซ่อมให้คุณกี้เขาอะครับ
ตอบแทนที่หนูเก็บปากกาให้คุณเบเมื่อเช้านี้อะค่ะ
อ๋อ คุณเบครับ
ครับ
หนังสือแต่งตั้งคุณเป็นประธาน BSC Corporation เนี่ยวางอยู่ที่โต๊ะผมนะครับ
อ๋อ
ที่เหลือเนี่ยก็เหลือแค่คุณเซ็นแล้วนะครับ
เป็นเกียรติอย่างมากเลยนะครับที่ ได้ร่วมงานกับคุณตั้มครับ
สงสัย อาหารเป็นพิษแน่เลยครับ เดี๋ยวยังไงผมขอตัวก่อนนะครับ
พี่ตั้มคะ ปวดท้องเหรอคะ
ใช่ เดี๋ยวยังไงกี้ คุยกับคุณเบย์เขาไปก่อนนะ
ได้ค่ะ พี่ตั้มกลับไปพักผ่อนเถอะนะคะ เดี๋ยวกี้เนี่ยขอคุยธุรกิจกับคุณเบย์ก่อนนะคะ พอดีว่ากี้ list คำถามไว้หมดแล้วล่ะค่ะ
ได้เลยครับคุณตั้มไว้เจอกันนะครับ
ได้ครับ
ว่าไงคะเจ้าของวันเกิดคุณตั้มบอกว่าเหลือแค่เซ็นเอกสารใช่ไหมคะ อืมงั้น เราไปเซ็นพร้อมกันเลยดีไหมคะ
ไปเลยครับเซ็นเลยครับผมไม่ไหวแล้ว
เด็กใหม่ วันนี้เธอโดนฉันแน่น้องเจ้าของบริษัทก็น้องเจ้าของบริษัทเธอฉันไม่สนแล้วเว้ย เอ้ย แป๊บนะ หรอ
ใกล้ถึงบ้านหรือยังคะที่รัก
อ๋อคือผมมีงานด่วนอะตอนนี้ไม่ว่างคุยอะ
ฉันเพิ่งทำเค้กเสร็จอะค่ะ รีบหน่อยได้ไหมคะ
ผมยุ่งอยู่
ก็ได้ค่ะ ฉันรักคุณนะคะ
โอ๊ย นี่ผมมาทันหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้บอกไปว่าอาหารเป็นพิษนี่ตีบทแตกเลยนะคุณ
เบเขาติดงานด่วนนะคะ
ฮะ ติดงานเหรอ ไอ้หมอนี่แปลกคนว่ะ วันๆคิดแต่เรื่องงาน
เหมือนว่าปาร์ตี้จะจบลงแล้วนะคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ มันเป็นความผิดของฉันเองอะ
คุณอย่าโทษตัวเองเลยบิว เอางี้ ผมมีแผนเด็ด
รู้สึกยังไงบ้างคะที่รัก
อ๋อ เอาเร็วเข้าสิครับที่รักผมทนไม่ไหวแล้วเร็วๆเลย
เรามา เซ็นเอกสารกันเถอะนะคะท่านประธาน
ได้เลยได้เลยปากกาอยู่ไหนปากกา เอา
ดีมากเลยค่ะท่านประธาน
เอา เอา เฮ้ย โอ้ย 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 นี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
เดี๋ยวป๋าก็รู้ค่ะว่าฉันทำอะไร
โอ้ย โอ้ยรุนแรงซะด้วย โอ้ย เรากำลังจะเริ่ม สนุกแล้วใช่ไหมจ๊ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
สุขสันต์วันเกิดนะคะท่านประธาน
โอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้วเว้ย
Happy birthday to you ค่ะ
เฮ้ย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 นี่จะเล่นอะไรของเธอเนี่ย
เบ
บิวเหรอ
เบ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
บิวนี่คุณมาที่นี่ได้ไงอ่ะแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อุ้ย คุณตั้มก็มาด้วยเหรอครับแล้วนี่ทุกคนมาทำอะไรที่นี่กันหมดเนี่ย
นี่เป็นเอกสารอะไรเนี่ย กระผมนายเบสร้อยระยะ ขอลาออกจากตำแหน่งประธานบริษัท
อ๋อ ไม่จริงนะครับคุณตั้มผมอธิบายได้นะครับ
เพราะผมมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ ที่จริงแล้วเนี่ย พฤติกรรมผมก็ไม่สมกับที่จะเป็นมนุษย์เลยด้วยซ้ำ
เบคะ ทำไมกางเกงคุณถึงหลุดมาอยู่ข้างล่างงั้นคะ
เดี๋ยวก่อนบิว
ผมลวนลามพนักงานผู้หญิงเป็นประจำ
ไม่จริงเลยครับไม่จริงเลยครับ
จริงหรือเปล่าเบ
ไม่จริงครับชีวิตเนี้ยผมไม่เคยลวนลามผู้หญิงเลยสักคนนะ
จริงไหมคะเบ
จริง ไม่จริงครับบิวผมไม่เคยลวนลามใครเลยนะครับ
ไม่จริงค่ะ เขาเคยลวนลามฉัน
ไม่ใช่สักหน่อยโอ้โห
จริงค่ะพี่ตั้ม ฉันก็โดนมันลวนลามเหมือนกันเมื่อเช้านี้ ที่พนักงานผู้หญิงคนอื่นเขาไม่พูดเพราะว่าเขากลัว ฉันก็เลยต้องมาจัดการไอ้ชั่วนี้ด้วยตัวเอง แต่ฉันกะว่าจะให้ทุกคนเนี่ยไม่เห็นสภาพมันตอนเช้า แต่ก็ดีกว่าที่คาดไว้นะคะ
ฉันเข้าใจแล้ว วันนี้เราคุยกันเรื่องคุณไต่เต้ามาได้เร็วมากนะคุณเบ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าคุณจะตกต่ำได้เร็วเหมือนกันไหม
ไม่จริงนะครับคุณตั้มบิวคุณแก้มาให้ผมหน่อยผมอธิบายเรื่องทั้งหมดได้นะบิว
ไอ้เบ
อุ้ย อุ้ย ไม่นะบิวปล่อยผมไปเถอะนะผมอายคนอื่นเขาอะ
คนแบบแกมันต้องอับอายแบบนี้แหละไอ้บ้ากามไอ้ลามก
โอ้บิวปล่อยผมไปเถอะนะ
แกเตรียมตัวดังในโลกออนไลน์ได้เลยไอ้เบ้
บิวกลับมาก่อนบิวกลับมาก่อน คุณตามคุณกี้ครับผมขอโทษผมสำนึกผิดแล้วครับผมปล่อยผมไปเถอะนะครับผมกลัวแล้ว
อย่างที่เมียแกพูด คนอย่างแกเนี่ยมันต้องเจอแบบนี้แหละ
ไม่
ไปกันเถอะค่ะพี่ตั้ม
เฮ้ยอย่าไปไหนอะกลับมาก่อนดิ ปล่อยผม เฮ้ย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 มาทำอะไรกันวะเฮ้ยไปด้วยไม่เอาไม่ถ่าย ปล่อยฉัน ไม่เอา ไม่เอา กลัวแล้ว ไอ้กลับมาปล่อยฉันก่อน